สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนนะครับผม เจ้าภาพมาแล้วครับผม เจ้าภาพ เจ้าภาพ อืมฮึฮึฮึเจ้าทิน เจ้าทินพี่น้อง โอ้ หลาย
เจ้าทินสอหาเนี่ย เจ้าเบิ่งกัน
หาหน่อไม้หน่อไม้หน่อมิโอ้เบิ่งทางเขาไหม ฮะ นี่เลยผักบุ้ง ว้าย บ่ได้เก็บผักบุ้งบ่บัด เบิ่งพี่น้องก่อนหน่อไม้ สวนป่า ป่าเบิดแหละ <laughs> มันอยู่ข้างทางนี่สวนป่าเบิดแหละครับ มีบ่ หน่อไม้มีบ่ คือสิบ่ได้กินยอด ยอดไผ่บ่พี่น้องอืมมีฮอดตู้เย็น เออ เปิดเบิ่งแหน่มันมีหยังกินบ่ตู้เย็น เปิดตู้เย็นให้พี่น้องเบิ่งแหน่มีหยังกินอยู่บ่ โอ้เต็มตู้อะเนี่ยพี่น้องอื้อปิดไปก่อน หัว หัวตู้เย็นเลย มาตรฐานมาตรฐาน เอาเบิ่ง แง่งก็บ่มีบ่แง่งเนาะแม่ โอ้ยพี่น้อง เหลืออยู่เหลืออยู่ โอ้โอ้ โอ้ โอ้ไม่นะ กินได้อยู่บ่นี่ ต้องตัดเบิ่งเลย โอ้ <laughs> แข็งโป๊กพี่น้อง พอได้อยู่นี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 ่ อืม เออ หนอหนึ่ง หนึ่งหน่อ มีหน่อใต้ดินอยู่ดิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นี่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  โอ้ บ่ได้เอาเสียมมาพี่น้องเอ้ย เฮ้เฮ้เฮ้ เห็นบ่นี่เห็นบ่ อ่ะอ่ะอ่ะจังวะ เอาไว้มันปรุงมัน กินหน่อเดียวก็ได้หรอก หัวหน้า อันนี้ เป็นยังไง เดี๋ยวถ่าลออกมา ยังวะ โอ้ เอิ้นไปเอาหน่อไม้แล้วพี่น้อง คือสิได้หลายเด้อบัดนี้เบิ่งทางเขาเนี่ยก่อนเดี๋ยว เขาป้องได้ล่ะ เขาทางออก <laughs> โอ้ยบ่ได้เอาตะกร้ามาแช่บ่ ไปพี่น้องพี่น้อง เบิ่งทางเขาเบิ่งทางเขา เป็นตาญานอยู่เด้ อยู่ว่ามันกินง่ายๆเด้หน่อไม้ คันบ่ซื้อนะ คันซื้อนี่โอ้แล้วรวด ซื้อมันบ่แซ่บเนาะ นี่นี่สดจากต้น บ่ได้คลิปขุดให้เบิ่งเลย โอ้พี่น้อง
เขาเจ้ามาจับมันถึงไปแล้ว
เออ
มันบอกว่ามันบอกเจ้าอาทิตย์ที่แล้ว
ใส่เสื้อยิงปลาพี่น้องแต่ว่า มาสับหน่อไม้ ได้การเอ้า
โอ้ตาย
โอ้
ไม่ได้กิน
บ่ได้กิน แก้วพี่น้องไป นั่น ได้ยังนั่น ว่าโอ้พี่น้องหอดมะเขือคืน
บ้านเก่าครับ
เจ้าจักอยู่บ่มะเขือคืนบ้านเจ้าเคยมีบ่มะเขือคืน
โอ้ยอย่างกินเนี่ย
เอาไปเฮ็ดหยังกินมะเขือคืน เฮ็ดหยังกินเลย กินกับป่นกับเจียว
หลับเขา
เออ โอ้ลาบเทาหลายอยู่เด้พี่น้อง โอ้พี่น้อง หาแนวใส่แกงหน่อไม้เบิ่งอาวุธ หูจักใบยะนางเพื่อ เออ อย่าบอกอย่าบอกอย่าบอกเอ้ย เท่ใบยะนาง โอ้ฝนฉี่ก่อนสิให้คุณลูกมา เออ อันเจ้าว่าสีมันสิเก็บใบมาเขียบเด้
เออบันไดบันไดบันไดแม่นแม่น
เจ้าเฝ้าสีโบดคันบ่สีสิเก็บใบมาเขียบให้ นี่แหละใบยะนาง
โอ้จังไปยัง
โอ้ยเขาหูจักอยู่ นี่พี่น้อง ได้หน่อไม้แล้วก็สิมาเก็บใบยะนางนี่แหละพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยว ให้ยัง บอยยังมันลักของเขาสมบ่ โอ้ ตัดลงเลยแล้วว่ะ ตัดเอาแล้วว่าสิตัดอยู่ ล่าสุดก็
บ่คือแล้วบ่คือแล้ว
เออว่าได้หลายหรอกเออเอา นี่มือสองครับพี่น้อง
เอาบันไดเอาพี่บันได
เนี่ยเนี่ยมือสองมือสอง มือสมัครเด่นลงละ มือแถะมือโป ต้องให้มือบวม ว่า นี่หอดกองหนุน เสริมหอดกันไก่ โอ้พี่น้อง นี่เสียบปันไหนแกงหน่อไม้หมอนี่ อืม ตัดเลยครับพี่น้อง นี่ผู้ใดเคยเข้าไปเบิ่งคลิปนี่จำเราได้บ่เราเอาผลไม้ไปฝาก พ่อรักส้มนะลูกนี่เห็นบ่นี่แหละ